ครับผมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมก็ หนูทดลอง ลาซาด้า ก็มาอีกแล้วครับผม คราวนี้ครับผมก็สั่งเป็น หน้ากากกับเฟซชิลด์นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะครับผมเดี๋ยวลองดูกันว่า คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า อ๋อไอตัวนี้เป็นเดี๋ยวนะครับเป็นหน้ากากอย่างเดียวใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งว่าเขาจะแยกส่งยังไง คือหน้ากากนี้เขาบอกว่าเอ้า แกะตรงไหนยังไงวะ โอเค เขาบอกว่าจะมีชิลกัน ก็คือนอกจากหน้ากาก ถอดออกแล้วกัน นอกจากหน้ากากแล้ว มันยังมี คล้ายๆ face shield ครับคือกันน้ำลายกันอะไรที่ดวงตาด้วยแล้วก็ จะสามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้นะครับผมก็คือ มีช่องตรงนี้นะครับเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้เอาฟิลเตอร์นี้ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เอาฟิลเตอร์ใส่เข้าไป ลำบากนะ ฟิลเตอร์ใส่เข้าไปแล้วก็ เยี่ยมเลยนะ ทีนี้ผมว่าเดี๋ยวลองดูสักพักมันจะมีปัญหาพวก foggy หรือเปล่า foggy คือ ไอน้ำ จาก ลมหายใจของเราเนี่ยครับที่จะระเหยขึ้นมา มันมีกี่มากนะ มันก็มีระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่รุนแรงมาก ผมว่าก็โอเคนะตัวนี้โอเคเจ๋วเลย โอเคผมถือว่ารับได้ตัวนี้เท่าไหร่นะ จำได้ว่าไม่เกิน44 บาทร้านนั้นนะครับ ในใบนี้ก็ ถ้าจะไปดูต้องไปดูในแอป แต่จำได้ว่า40ต้นๆเนี่ย42 43ประมาณนั้นนะ42 43 44ซึ่งผมว่า โอเคนะ เนี่ย ก็คือหนึ่ง ปิดมิดชิดตรงนี้มิดชิดมาก มิดชิดแล้วก็รัดแบบสบายไม่ตึงหูไม่อะไรเลยนะ แล้วก็ ไอ้ตรงเนี้ย ปิดปากไปเลยได้ดีผมว่า มันขึ้นมาครอบจมูกตรงนี้พอดีเลยมั้งที่สาเหตุที่มัน ฟอกกิ้งไม่ค่อยขึ้นมาบนตามากมายนะ ทัศนวิสัยก็ยังดียังมองเห็นได้ยังใสโปร่งใส ผมนึกถึงไอ้ตัวนี้ นะครับถ้ามาใช้คู่กันจะเป็นยังไงเอ่ย คงตลกดีอันเดี๋ยวลองดู ตัวนี้คือแบบปิดทั้งหน้านะครับ มีช่องหายใจนิดหน่อยเป็นหน้ากากกันฝุ่น จริงๆแล้วมันเป็นมาร์คที่เขาใช้กันแดดกันแสงกันอะไรกันนะผมมันไม่เกี่ยวกับตรงนี้หรอก ปิดตรงนี้นะพอมิดชิด มิดชิดอะเอาตรงนี้ใส่เข้าอีกทีนึง เด็ดเลยครับทีนี้ เจ๋งเลย โอเคผมชอบนะ เอ๊ะแต่พอใส่ตัวนี้แล้วมันเกิดฟอกกี้นะเพราะว่าตรงนี้มันเปิด แต่ถ้าเป็นตัวนี้ล้วนๆมันรู้สึกมันรัดจมูกพอดี มันครอบตำแหน่งจมูกพอดี ทำให้ ฟอกกี้หรือ ไอหมอกที่เกิดจาก ลมหายใจของเราเนี่ย ยังพอมีอยู่แต่ไม่กวนมากไอ้ตัวนี้เหมือนมันมีช่องมันเปิดถ้าใส่เข้าไปนะ แต่เขาก็ไม่ได้ออกแบบให้มันใส่ด้วยกันนี่ละ แต่ผมคิดว่าเผื่อมาใส่ผมบางคนแบบไม่มั่นใจอยากใส่สองชั้นแต่นี่ผมว่าก็เกินแล้วนะครับเนี่ยมีผ้ามีฟิลเตอร์เห็นฟิลเตอร์ตอนใส่นะครับ โอเค เข้าท่า เผื่อใครสนใจนะครับ ผมว่าก็โอเคก็คุ้มค่าแต่อาจจะไม่มีขายแล้วเพราะว่าตอนผมสั่งเนี่ยเขาบอกว่าอันสุดท้ายในร้าน ที่เป็นข้อความนี้ if you are reading this you are too close ถ้ามึงอ่านนี้ได้มึงอยู่ใกล้เกินไปแล้วอะไรประมาณนั้น โอเคครับยังไงก็ ขอบคุณมากที่เสียสละเวลานั่งดูอะไรบ้าๆบอๆอย่างนี้นะครับผมหนูทดลอง ลาซาด้า นะครับผม รีวิวทุกอย่างในจักรวาลนี้ทดลองสิ่งที่อยู่ใน ลาซาด้า ว่าน่าซื้อหรือเปล่าไม่น่าซื้อหรือเปล่า เอามาเผยแพร่มาบอกต่อกันเผื่อใครอยากจะซื้ออยากตัดสินใจอย่างน้อยก็ มีคนช่วยรีวิวให้ดูสักอย่างหนึ่งนะครับผมซื้อไม่ซื้อเรื่องของคุณอีกอย่างหนึ่งขอบคุณมากครับที่สละเวลาดูคลิปนี้เดี๋ยว คลิปหน้าผมมีอะไรมารีวิวเดี๋ยวจะเอามาฝากกันใหม่ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ